สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าว กลต.ลงดาบผู้แนะนำการลงทุน เหตุแสวงหาผลประโยชน์แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลหรือคำแนะนำที่เหมาะสมกับผู้ลงทุน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อยStudio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็เอาข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวของกลต.นะครับ มีการลงดาบผู้แนะนำการลงทุน เหตุแสวงหาผลประโยชน์แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลหรือว่าคำแนะนำกับผู้ลงทุนอย่างเหมาะสม ซึ่งตามข่าวนะครับก็ระบุว่าทางกลต.นะครับได้มีการสั่งพักการให้ความเห็นชอบ เป็นผู้แนะนำการลงทุนและผู้วางแผนการลงทุน กับนางสาวฤทัยรัตน์กลิ่นทองนะครับเป็นเวลา สิบ เดือน กรณีแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ลงทุนและไม่ได้หาข้อมูลหรือคำแนะนำที่เหมาะสมแก่ผู้ลงทุนนะครับ ขณะที่เขากระทำผิดเนี่ยสังกัดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอส ซี จำกัดมหาชนซึ่งในตอนนั้นนะครับทางกลต.ก็ได้รับเรื่องร้องเรียน แล้วก็มีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ก็พบว่านางสาวฤทัยรัตน์นะครับเป็นตัวกลางในการเสนอขายหุ้นกู้ของบริษัทแห่งหนึ่งในต่างประเทศ ซึ่งหุ้นกู้ดังกล่าวนะครับมิได้เสนอขายผ่านทางบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอส ซี จำกัดมหาชน ที่นางสาวฤทัยรัตน์เนี่ยสังกัดอยู่ เพราะฉะนั้นการกระทำในครั้งนี้นะครับก็เป็นการกระทำในนามส่วนตัวของนางสาวฤทัยรัตน์แต่เพียงผู้เดียวด้วย จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับ ก็พิจารณาได้ว่านางสาวฤทัยรัตน์เนี่ยมีพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ลงทุน โดยอาศัยโอกาสในการปฏิบัติงานจากการที่ผู้ประสานงานระหว่างผู้ซื้อ แล้วก็ผู้ขายหุ้นกู้ โดยได้รับผลประโยชน์เป็นค่าตอบแทนจากผู้ขายหุ้นกู้จำนวนเงิน สาม ล้านบาทนะครับ และไม่ได้หาข้อมูลหรือว่าคำแนะนำที่เหมาะสมแก่นักลงทุนอย่างครบถ้วนและก็ถูกต้องนะครับ รวมถึงไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลหรือว่าคำเตือนต่างๆ อันเป็นสาระสำคัญให้กับผู้ลงทุน ซึ่งต่อมาในภายหลังนะครับ เมื่อผู้ซื้อหุ้นกู้เนี่ยไม่ได้รับดอกเบี้ยจากหุ้นกู้ตามที่กำหนดเอาไว้ นางสาวฤทัยรัตน์ก็ได้มีการติดต่อไปยังผู้ออกหุ้นกู้ก็ทำให้พบว่านะครับบริษัทดังกล่าวเนี่ยมิได้มีการเสนอขายหุ้นกู้แต่อย่างใด ซึ่งอันนี้นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่านางสาวฤทัยรัตน์ในฐานะผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพอย่างเพียงพอ โดยหากนางสาวฤทัยรัตน์มีการตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปแนะนำเนี่ยก็อาจจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ลูกค้าขนาดนี้นะครับ คือไม่เสียหายเลยแหละ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบข้อมูลก่อนเรียบร้อยแล้ว สำหรับการกระทำดังกล่าวนี้นะครับ ก็เข้าข่ายการไม่ปฏิบัติหน้าที่ หรือให้บริการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือให้บริการด้วยความรับผิดชอบ และรอบคอบเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพตามประกาศคณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือ กอลอตอ ดังนั้นนะครับ ทางกอลอตอเนี่ยเบื้องต้นนะครับ ก็มีการพักการให้ความเห็นชอบการเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารซับซ้อนประเภทสอง และผู้แนะนำการลงทุนของนางสาวฤทัยรัตน์เป็นเวลา สิบ เดือน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เนื่องจากระยะเวลาการให้ความเห็นชอบเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารซับซ้อนประเภทสอง ของนางสาวฤทัยรัตน์นะครับ ได้มีการสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกอลอตอนะครับ จึงได้กำหนดระยะเวลาในการรับพิจารณาคำขอความเห็นชอบ เป็นบุคลากรในธุรกิจตลาดทุน ในคราวต่อไปจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยาวไปจนถึง สิบ เดือนนะครับ ถึงจะมีการรับคำขออีกครั้งหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ใครอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดมากกว่านี้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปอ่านดูแล้วกัน สำหรับข่าวนี้นะครับ ก็ เตือนให้เรารู้นะครับ ว่าเวลาที่เราจะไปลงทุนในอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ หรือว่าจะเป็นตราสารทุน หรือจะเป็นในส่วนของหุ้นกู้อะไรก็ตามนะครับ เราก็ควรเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อ marketing อย่างเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ เสียหายได้นะครับ เสียเงินทุนของเราอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะได้คืนกลับมาค่อนข้างยากมากๆนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยไม่ได้คืนด้วยซ้ำนะครับ เราก็ต้องพยายามรักษาต้นทุนของเราเอาไว้นะครับ ก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไรก็ตามก็พยายามศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนละกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาข่าวดีๆมาฝากประมาณนี้ละกันเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีๆละกันนะครับ เป็นข่าวที่ ให้เราได้นำไป พิจารณาเพิ่มเติมนะครับ เวลาที่เราจะไปลงทุนกับอะไรก็ตามนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ